กล่าวสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับแบมบูเอ็กซ์02นะครับ วันนี้มันคลิปสั้นๆครับ ใครที่อยากได้ intro เท่ๆ แบบไม่ค่อยเท่มากครับ กดเข้ามาตรงนี้ครับ Play Store นะครับ เขียนว่า intro นะครับ intro อะไรวะ marker นะครับ นี่ครับ นี่ครับ กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ดาวน์โหลดได้เลยครับ แต่ผมไม่ดาวน์โหลดนะครับ พื้นที่เต็ม ขอโทษทีนะครับ ที่ใครอยากได้แอปนี้นะครับ ผมจะไปทิ้งลิงก์ให้ใต้คลิปนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แบมบู X02 ด้วยบาย